แท็กซี่บินได้ทดลองบินผ่านฉลุย บริษัทสัญชาติเยอรมันประสบความสำเร็จในการทดสอบการบินครั้งแรกของต้นแบบรถแท็กซี่บินได้ ต้นแบบรถบินได้สองที่นั่งจาก Lilium Aviation มีใบพัด สามสิบหก ตัวที่ใช้กระแสไฟฟ้าเป็นพลังงานจึงไม่สร้างมลพิษ รถคันนี้จะออกบินในแนวตั้งก่อนจะเร่งเข้าสู่การบินไปข้างหน้าด้วยปีก การทดสอบครั้งแรกเกิดขึ้นที่เมืองมิวนิกเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ทางบริษัทมีแผนสร้างกลุ่มแท็กซี่บินได้ที่จะทำงานคล้ายกับ Uber ด้วยการเปิดให้จองผ่านสมาร์ทโฟนภายในปี สองพันยี่สิบห้า เนื่องจากรถคันนี้จะไม่กินแบตและก็บินได้เร็วถึง สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางบริษัทจึงคิดว่าค่าบริการจะต่ำสุดๆ ในขณะที่เพิ่มความคล่องตัวให้กับการเดินทางได้เป็นอย่างดี ทางบริษัทเผยว่าต่อไปก็จะจัดสร้าง วี ที โอ แอล รุ่น ห้า ที่นั่ง ขณะนี้ Uber และบริษัทการบินอีกสองแห่งก็กำลังพัฒนาแท็กซี่บินตามวิสัยทัศน์นี้เช่นกัน